เกียมต้อนฮับ ไต้ฝุ่นลูกปาย ตะเกียกตะกายสวาดกายมาขึ้น ตั้งฝั่งเวียดนามลามดำอึน ลุน ระวังละเวินไว้เนอ พดมาอีสานผ่านเหนือแผ่เพอเกี่ยมฮือดินเนอ พองเฮา หลังที่หมุนเลี้ยว ติ้วติ้วหาข่าว รอสองวันหนาว เรื่องเขาน้ำท่วม เรื่องเขาน้ำท่วม